ขอต้อนรับเข้าสู่ Lio Life is OK Town Home ดีไซน์ใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ผสมผสานธรรมชาติกับความทันสมัยอย่างลงตัว บ้านที่สร้างสรรค์ในสไตล์ Modern Ecology การออกแบบที่ผสานแนวคิดเชิงนิเวศวิทยาที่เรียงร้อยองค์ประกอบของธรรมชาติ นำการผสมผสานระหว่างความทันสมัยของชุมชนเมือง และความร่มรื่นของพันไม้เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ด้วยผลงานการออกแบบของ เค ที จี วาย ที่สร้างสรรค์งานออกแบบอันเลื่องชื่อมาแล้วทั่วโลก อาทิ อัสราวิลล่าแอนด์สูทหัวหิน เชอราตันพัทยา แกรนด์คริสตัล และโรงแรมระดับ ห้า ดาว ทั้งในจีน มาลดีฟ อินเดีย และอื่นๆทั่วโลก ด้วยแนวคิดในการนำธรรมชาติ ผสานกับความทันสมัยของ Town Home ไลโอ คำนึงถึงคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ภายในโครงการ จึงมีการจัดสรรโครงการอย่างลงตัว ด้วยถนนเมนหลัก ซุ้มโครงการและทางเข้าเทียบเท่าบ้านเดี่ยว ทำให้บ้านในโครงการทุกหลัง มีความเป็นส่วนตัว และพื้นที่หน้าบ้านที่โปร่งโล่งสบายกว่า ด้วยแรงบันดาลใจจากธรรมชาติที่รายล้อมอยู่รอบตัว ไลโอ ได้นำดอกไม้ที่สื่อถึงความสุขแห่งการอยู่อาศัย ผสานเข้ากับความทันสมัยของชีวิตคนเมือง ในรูปแบบของ Town Home สะท้อนรูปแบบงานดีไซน์ด้วยแบบบ้าน สาม สไตล์ ประกอบด้วย Aster Cosmos และ Peony Aster หรือดอกเบญจมาศ ดอกไม้ที่เปรียบเสมือนหมู่ดาวซึ่งกำลังผลิบาน เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่โรแมนติก และความฝันในชีวิต เปรียบเสมือนกับชีวิตครอบครัวซึ่งเพิ่งเริ่มต้น เป็นที่มาของ Town Home สองชั้น หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร ด้วยพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่ ตารางเมตร ประกอบด้วย สาม ห้องนอน มาตรฐานเทียบเท่าบ้านเดี่ยว สอง ห้องน้ำ และที่จอดรถ หนึ่ง คัน คอสมอส หรือดอกดาวกระจาย เป็นสัญลักษณ์แห่งความอ่อนน้อมถ่อมตน ตามธรรมเนียมตะวันตก ซึ่งนิยมมอบดอกคอสมอสให้กันในวาระครบรอบแต่งงาน เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จในการครองชีวิตคู่ จึงเป็นที่มาของ Town Home สองชั้น หน้ากว้าง หก เมตร ด้วยพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร พร้อม สาม ห้องนอน ขนาดเทียบเท่าบ้านเดี่ยว สอง ห้องน้ำ และที่จอดรถ หนึ่ง คัน พีโอนีหรือดอกโบตัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศและความร่ำรวย เป็นที่มาของ Town Home สามชั้น หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร มีพื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร พร้อม สาม ห้องนอนเทียบเท่ามาตรฐานบ้านเดี่ยว สาม ห้องน้ำ Family Room ไอ ที Corner และที่จอดรถหนึ่งคัน ไลโอยังใส่ใจทุกรายละเอียดยิ่งขึ้น ด้วยการนำองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม ที่พิถีพิถันในการออกแบบ โดยนำเส้นสายแบบโมเดิร์นมาเล่นสลับในรูปแบบอิสระ และนำเอาสีเขียวที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นธรรมชาติ ผสานลวดลายเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว พร้อม ventilation การใช้ครีบฟินดักอากาศบริเวณช่องหน้าต่างกว้าง และการเลือกใช้วัสดุคุณภาพระดับบ้านเดี่ยว ที่ไลโอบรรจงคัดสรรเป็นอย่างดี อาทิ กระเบื้องชั้นล่าง ปูกระเบื้องขนาดใหญ่ หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร พื้นชั้นบนปูลามิเนต วงกบภายนอกอลูมิเนียมขาว สุขภัณฑ์คุณภาพรูปแบบทันสมัย ผนังกระเบื้องห้องน้ำขนาด แปดคูณสิบ ปูเต็มถึงฝ้า ดีไซน์พิเศษคาดลายโมเสส พร้อมกระจกลดความร้อน และก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบา เพื่อการระบายความร้อนที่ดีกว่าของผนัง พบกับไลโอพหลโยธินวัชรพล ความสะดวกสบายทุกการเดินทาง จากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง เพียงอึดใจเชื่อมต่อไปยังถนนวิภาวดีรังสิต แจ้งวัฒนะ รัชโยธิน รามอินทรา และเกษตรนวมินทร์ได้อย่างง่ายดาย หรือเพียง สิบห้า นาทีจากจุดขึ้นลงทางด่วน ถนนสุขาภิบาล ห้า อเงิน และเพิ่มความรวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยเส้นทางลัดรอบทิศทางที่เชื่อมต่อไปยังซอยวัชรพล ถนนสุขาภิบาล ห้า ถนนสายไหม ถนนจตุโชค และถนนลำลูกกา รองรับส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียว สีแดง และสีชมพูในอนาคต แวดล้อมด้วยสถานที่สำคัญรอบโครงการ อาทิ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี โลตัส ท็อป คาฟู ฟู้ดแลนด์ เซ็นทรัลรามอินทรา เซ็นทรัลลาดพร้าว และ ไอ ที สแควร์ หน่วยงานสำคัญอาทิ กองทัพอากาศ โรงพยาบาลภูมิพล โรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอเรล โรงพยาบาลเมโย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม เอส แบค เอส ซี บี Park และศูนย์ราชการ Lio อีกหนึ่งความภูมิใจที่ Lalin Property สร้างสรรค์ความสุขสู่ครอบครัวยุคใหม่ ให้ชีวิตที่ลงตัวยิ่งกว่า Lio Life is okay Town Home ดีไซน์ใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ผสมผสานธรรมชาติกับความทันสมัยอย่างลงตัว